แรก เพราะว่าไม่ใช่ใส่ของคาวนะคะ ใส่ อย่างน้อยก็สองสามน้ำนั่นแหละเนาะ น้ำสะอาด ถ้าเยอะ ล้างก็น้ำเปล่าก็ต้องล้างสองน้ำนะคะ ถูๆ ไม่ให้เป็นมันนะคะ ถ้วยอันไหนเป็นใช้กับของที่เป็นมัน พวกทอด พวกผัดนี่เราก็ล้างเป็นพิเศษนะคะ ถ้วยอันไหนเป็นใช้กับของที่เป็นมัน พวกทอด พวกผัดนี่เราก็ล้างเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็สะอาดสะอ้านด้วย ตากแดดด้วยให้มันฆ่าเชื้อโรคนะคะ ต้องรักความสะอาดนะคะ ภาชนะที่เราใส่อาหาร ล้างเสร็จก็คว่ำไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยล้างถ้วยนะจ๊ะ ล้างถ้วยต่อ พวกกาแฟอะไร โอวัล อะไรต่างๆ นะคะ กาแฟเครื่องดื่มของเรานะคะ ก็จะล้างอะไร ก็ล้างอยู่ข้างล่างโน่น เขามีกะละมังไว้ใส่น้ำ สามกะละมังเลยนะจ๊ะ เพราะว่าถ้วยชามเยอะ ล้าง ต้องรู้จักแยกนะคะ ให้เป็นระเบียบ มาดูวิธีการล้างถ้วยนะคะ ต้องแยกล้างนะคะ ขอบคุณ ก็จะได้ทำถูกวิธี เอาอันนี้มาล้างก่อน อันตักข้าวสวย กับช้อนชงกาแฟนะคะ จะได้ไม่เหม็นคาว ก็เป็นสามน้ำกะละมังใหญ่เนาะ ถ้ามีงาน ไม่ให้มีมันติดนะคะ นี่คือแก้วชงกาแฟ มาดูวิธีการล้างถ้วยนะคะ ต้องแยกล้างค่ะ แล้วก็สะอาดสะอ้านด้วย แก้วก่อนนะคะ เศษอาหารก็เทไว้ทำปุ๋ยนะคะ เทใส่ถังแยกไว้ เศษอาหารก็เป็นสามน้ำกะละมังใหญ่เนาะ ถ้ามีงาน ลืมอะไรเนาะ อ๋อ ไม่มี อย่างน้อยก็สองสามน้ำนั่นแหละเนาะ น้ำสะอาด ถ้าเยอะนี่ที่ล้างอยู่ครัวนะคะ ที่ล้างอยู่ข้างล่างก็มีนะคะ อันไหนที่เป็นหม้อเป็นอะไรแล้วก็แยกลงไปล้างข้างล่าง ใช้ล้างถ้วยที่ใส่ของคาวนะคะ ใส่ของคาวมันก็จะกลิ่นไม่ดีนะคะ ถ้าไปล้างแก้วที่ ดีนะคะ ขอบคุณ เอาอันนี้มาล้างก่อน อันตักข้าวสวย กับช้อนชงกาแฟนะคะ จะได้ไม่เหม็นคาว ถ้วยอันไหนเป็นใช้กับของที่เป็นมัน พวกทอด พวกผัดนี่เราก็ล้างเป็นพิเศษนะคะ แรก เพราะว่าไม่ใช่ใส่ของคาวนะคะ ใส่ ลืมอะไรเนาะ อ๋อ ไม่มีต่างๆ เนาะ วิธีการที่จะให้สะอาดที่สุดนะคะ เราต้องดูแลนะคะ ของใช้ของสอยเรานะจ๊ะ โอเค พวกกาแฟอะไร โอวัล อะไรต่างๆ นะคะ กาแฟเครื่องดื่มของเรานะคะ ก็จะละการกินของเรานะคะ ต้องดูแลความสะอาดเป็นพิเศษ เอาอันนี้มาล้างก่อน อันตักข้าวสวย กับช้อนชงกาแฟนะคะ จะได้ไม่เหม็นคาว ล้างก็น้ำเปล่าก็ต้องล้างสองน้ำนะคะ ถูๆ ไม่ให้เป็นมันนะคะ ลืมอะไรเนาะ อ๋อ ไม่มี ล้างเสร็จก็คว่ำไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยล้างถ้วยนะจ๊ะ ล้างถ้วยต่อ มาดูวิธีการล้างถ้วยนะคะ ต้องแยกล้างต่างๆ เนาะ วิธีการที่จะให้สะอาดที่สุดนะคะ เราต้องดูแลนะคะ ของใช้ของสอยเรานะจ๊ะ โอเค ก็เป็นสามน้ำกะละมังใหญ่เนาะ ถ้ามีงาน มาดูวิธีการล้างถ้วยนะคะ ต้องแยกล้างอะไร ก็ล้างอยู่ข้างล่างโน่นเขามีกะละมังไว้ใส่น้ำสามกะละมังเลยนะจ๊ะ เพราะว่าถ้วยชามเยอะ ไม่ให้มีมันติดนะคะ นี่คือแก้วชงกาแฟ เรียนรู้แม่สอนมาตั้งแต่เด็กนะคะ ก็สอนลูกสอนหลานต่อ ไม่ให้มีมันติดนะคะ นี่คือแก้วชงกาแฟค่ะ แล้วก็สะอาดสะอ้านด้วย ล้างก่อนนะคะ แก้วเดี๋ยวจะได้ไม่คาวค่ะ ล้างแก้วก่อน ถ้าล้างทีหลังมันจะคาว เพราะว่าเราทำอะไร เขาก็ล้างอยู่ข้างล่างนั่นเขามีกะละมังไว้ใส่น้ำสามกะละมังเลยนะจ๊ะ เพราะว่าถ้วยชามเยอะ ถ้วยอันไหนเป็นใช้กับของที่เป็นมัน พวกทอด พวกผัดนี่เราก็ล้างเป็นพิเศษนะคะ ก็จะได้ทำถูกวิธี ล้างก็น้ำเปล่าก็ต้องล้างสองน้ำนะคะ ถูๆ ไม่ให้เป็นมันนะคะ ต่างๆ เนาะ วิธีการที่จะให้สะอาดที่สุดนะคะ เราต้องดูแลนะคะ ของใช้ของสอยเรานะจ๊ะ โอเค ต่างๆ เนาะ วิธีการที่จะให้สะอาดที่สุดนะคะ เราต้องดูแลนะคะ ของใช้ของสอยเรานะจ๊ะ โอเค ใช้ล้างถ้วยที่ใส่ของคาวนะคะ ใส่ของคาวมันก็จะกลิ่นไม่ดีนะคะ ถ้าไปล้างแก้วที่เราต้องหา ที่เราใส่ภาชนะใส่เครื่องดื่มมาล้างก่อนนะคะ ต่อนะคะ บางทีเศษข้าวเศษผักก็เอาไป ต้องหัดเป็นระเบียบนะคะ นี่ก็หม้อหุงข้าวนะคะ เทน้ำออกก่อนแล้วก็เทเศษข้าวลงถังหมักนะคะ ไปทีละขั้นตอนนะคะ อย่างเป็นระเบียบ ก็ใช้ง่ายนะ เรียนรู้แม่สอนมาตั้งแต่เด็กนะคะ ก็สอนลูกสอนหลานต่อ หุงข้าวนะคะ เทน้ำออกก่อนแล้วก็เทเศษข้าวลงถังหมักนะคะ แรก เพราะว่าไม่ใช่ใส่ของคาวนะคะ ใส่ต่างๆ เนาะ วิธีการที่จะให้สะอาดที่สุดนะคะ เราต้องดูแลนะคะ ของใช้ของสอยเรานะจ๊ะ โอเค ต่างๆ เนาะ วิธีการที่จะให้สะอาดที่สุดนะคะ เราต้องดูแลนะคะ ของใช้ของสอยเรานะจ๊ะ โอเค ถ้วยอันไหนเป็นใช้กับของที่เป็นมัน พวกทอด พวกผัดนี่เราก็ ล้างเป็นพิเศษนะคะ ดีนะคะ ขอบคุณ เรียนรู้แม่สอนมาตั้งแต่เด็กนะคะ ก็สอนลูกสอนหลานต่อ ใช้ล้างถ้วยที่ใส่ของคาวนะคะ ใส่ของคาวมันก็จะกลิ่นไม่ดีนะคะ ถ้าไปล้างแก้วที่ล้างเช็ดผักผลไม้นะคะ ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดก่อนแล้วก็มาล้างนะคะ ล้างแก้วก่อนอันดับ ต้องหัดเป็นระเบียบนะคะ นี่ก็หมักไว้ทำปุ๋ยรดต้นไม้นะคะ ไม่เสีย